ย ต่างกันหอดความเว้า
ต่างคนต่างความบอก
ผู้หนึ่งมักกินเหล้าผู้หลังคนมักตีไก่
ข่อยก็มักตีไก่
ผู้จังหนึ่งมักของใหญ่
เป็นบางคนผู้มักของไง
ผู้จังหนึ่งมักของน้อย
ไอ้ก็สิเป็นบางคนเจ้าได้มักยัง
แต่ตัวข่อยมักกระเทย บ่ต้องไป
เอาแล้วก็ได้สมา
โอ้ยน้อง
สิออกมามากกระเทยมากกระทะเองอยู่มงนี้ให้คอยเว้ากับพี่กับน้องให้ทำความเข้าใจกับเพิ่นจักบาทสักก่อนจังน้อยจังออกมาไปไปเข้าไปสักก่อนไปไป
โอ้ยมาสุกกูก็ยังกูไปรถห้างเดี๋ยวนี้เมีย
มา
สั่ง
กระซุกก็จะให้เขาไปไหม
เขาไปจะได้กูได้ออกมาพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นพ่อแห้งเดี๋ยวเนาะ เขาไปก็อยากอายตัว
ที่ไปอยากอายยังกันเนาะกันเนี่ยที่บ่ได้ฮอดที่เจ้าของฮอดที่เจ้าของฮอดฉากเจ้าของฮอดน้ำเจ้าของจะออกมาตัว
เฮ้ยแตงตัวขาดจนว่าเก้าหมาเฮากูเตี่ยโคบโคบอยู่บุญ ฉากกูมาตอนไหนเดี๋ยวนี้
ตีสี่ตีห้าฉากเจ้า
หัวตีสี่ตีห้าไปรับให้หมาที่ฟัง
เป็นยังวางสั้นเลยนี่
สั่ง ตีสี่ตีห้ามิตรหมาคาบถุงลูกศิษย์เลียนหออยู่แล้วเนี่ย
อืม
หาลังตัวนอนเรียบเปียกใครเรียบเรียบอยู่ยังสั่น
นั่น
ออกมาตอนคนหลายๆจนนอนรับกวางไว้กวางไว้กูจะเฝ้าไปนอนนั่นน่ะ
มันบ่มียังเถื่อดอกบ้านไหนเมืองไหนเขาพามาล่ำกวางไว้กวางไว้
สั่งเว้ย
เว้ย ขึ้นจากออกมาอย่างไรก็ออกมาโผล่โผล่ไปเวกออกมาบ่หูจักที่เจ้าของแถวห้านี่มักหลายสติมาล่อมาล่ำนั่นนะ
มักจนกูลาออกจากอบตมาเป็นหมอลำหมดเลย
ว่าอยู่นี่ล่าออกจากอบตมาเป็นหมอลำ
ลาออกแล้ว
จะไปหาล่าออกยังเป็นอบตเป็นยากเป็นซาเบิดหน้าหลายทงเขายังนี่จะได้เป็น
ลาออกซื่อๆนี่แหละกูเปิดเมียกู
ไปเปิดบางไรเมียเจ้า
ว่าตลับโทรศัพท์ไปไหนไปโทรมาสุดมันมา
อยากหูจักหลาย
อืม
จะบอกว่าอะไรบ้าง
มูกบุกวางสิแหละ
อืม
มูผู้หญิงหรือมูผู้ชายยัง
ยังสอบอีกอยู่มันเถอะ
เออ
จะบอกว่าไงมัน
มูผู้ชาย
ขันมูผู้หญิงมันเป็นยังเอา
กูบ่ไว้ใจมัน
เราเป็นยังว่ายังสั่น
มิตรมูเดียวกันแล้วมันโทรหาเซิงกันอยู่ซุมือแล้ววางสิ
อืม
โอ้ยอีภาคทางเนามึงเอ้ยสะดอง กูสูญหลาย บัดกูหาเงินได้หลายๆน่ะนะ
เป็นยังไงกันหากันได้หลาย
หัวหนูดินี่หัวนางดินี่พออีโบดินี่ตีนตำปากมันน่ะ สั่ง
ขันหากันได้หลายๆเลยเป็นอีซีอิมซีแนวนี่ที่เมียเจ้า
โอ้ยเมียกูคนหาเงินเนาะ
จะได้ยังว่าแล้วเป็นคนหาเงิน
ขันมือได้หาเงินได้หลายๆนี่ นอนน้ำกันกับบ่คือเก่าตัว
โอ้ยบ่คือเก่าแนวไหนเย็นนี่
ข้างกับข้างแห้งตัว
โอ้กันหากันได้หลายๆนี่เป็นนังสั้นมันเถอะ
อืมเราปืนมันโหลด
แห้งสำเนียง
อืมถ้าสกลนครกับกาฬสินธุ์ไกลกันยี่ดอกมันมาบ่ฮอดดอก แห้งจนกูย่านลูกย่านเต้าย่านพี่น้องหูเมียขึ้นมาพ่อพุ่นแล้วเนาะ
อยากอายกูอยากอายคนมันเถอะ
อยากอายคน
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ไม่พวดหนาเงินจกเงินไหนร้อยหนึ่งเอาเถ่าเท่าข้างซะกูวางอยู่เลย
พอได้จกเงินลอยให้เมียเลยนี่ผลปรากฏว่าเมียเจ้าอยู่ในลักษณะจังไง
นอนเกียขี้ดังเสยเนี่ย มันก็บ่มีอารมณ์หรอกคนเนาะ
ครับ
จกให้อีกร้อยหนึ่งแล้วกู
อ่า
เอาเท่าเฮ้ยหันใจเงี้ยงบอกข่อยแล้ว นาย
โอ้ทันใจแห้งละคือไหล
อืม
การสมมติว่ามือในเจ้าหาเงินมาได้เลย
เมื่อได้หาเงินมาได้ก้อนสีนอนครับ ให้จักเทียนได้เท่าคนน่ะ
เป็นให้จนว่าได้ไหวเอาวันนี้ดิ
มันบ่ไหวเขามาสิให้เนาะ
โอ้การสมมติว่าไหวแล้วเมียบ่ให้นอนน้ำดิ
เขาไม่ขอต่อรองนะเนาะ
ว่าอย่างไรเจ้า
เมื่อเช้าก็จะเลี้ยงเขาดอกเท่าว่า คันเมื่อใดเห็นกูลุกแต่เช้าหนึ่งเขาตะเด็กแสดงว่าเมื่อคืนกูพลาดเขาละหัน
อืมจะเป็นหัวแห้งปั่นเคยใส่ผัวหนึ่งเข่าเนาะเจ้า
ล่องเบิ่งเสร็จแล้วของดีอยู่น้ำเขาเนาะ
ยังของดีน้ำเขาเจ้า
ยาประดงสามเหลี่ยม
มันเป็นอะไรสรรพคุณของยาประดงสามเหลี่ยม
ดึกเข้าไปก็หาวนอนว้อยเลยเหรอ
โอ้
ว่างว่างแล้ว
ผู้หญิงนี่ไม่ยาประดงสามเหลี่ยมมันเหรอ
แมน
ผู้ใส่ดิ
ยาคลินิกแคปซูล
สรรพคุณเป็นจังไหน
ดึกเข้าไปก็หาวนอนว้อยคือกันแหละ
มันบ่มีดอกแต่หาดึกเขาเฮ็ดจังซี่ดึกอีหยังสิมาเฮ็ดจังซี่
ทาง
เออ คืออยู่กันว่าทัง คือว่าทังมันที่แรกเลย
ยันมาสุภาพกูเลยว่าดึกเข้าไป
สอดกันเลย
กูเห็น
โอ้ยเว้าไปที่นี้จังหรอก
กูเห็นเห็นเป็นปริศนาเนาะ
อืม เอาละปล่อยว่ามันดีปล่อยแห้งแหละเจ้าได้เล่าเป็นลูกเป็นเมียนี่
ดีมั้งได้
เว้ยดีตัวน้องเมียเจ้าได้เป็นห้องประธานอสมพุ่นเนาะ
เอ้ยนั่นแหละมันกูเปิดคัก
นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นว่าขันผู้ใดมีเมียเป็นอสมนี่ซ้ำมีหมออยู่ข้างไกลครับพี่น้อง
เนี่ยกูก็ว่าเป็นจังสั้นสัน
เป็นอะไรเจ้า
กูนี่มีเมียเป็นอสมซ้ำกูนอนรอวันตายที่เดี๋ยวนี้
จังไหนวางสั่นเนาะ
มันตื่นเช้าขึ้นฟ้าไปหยอดแต่แม่งองแงงนี่แหละ
แต่ธรรมดาตรงงานเพิ่นเนาะ
มือหนึ่งเพิ่นฟ้าควักหลายแม่นบ่ล่ะ
อืม
เฮ็ดแนวกินไว้ทาผัวซะแล้ว
ครับ
จะได้จะเอาไส้อาเมดไปใส่ลาบงัวบ่เนี่ย เขาขวดจะเอาไปหยอดใส่น้ำให้เขาเจ้าคุณไหม บอกกูมาวัดกูว่าจักกูก็ตื่นเอาจนว่าอีมองป้องไปแล้ว บอกกูกินอิ่มแล้วท้องฉี่ท้องหัก ก็ยีภาคตำตับมึงเอ้ยสะดอก กูสั่งหลาย
อืมแล้วก็เฝ้ารถจะก็ได้
ฟ้าวก็จีฟ้าวคักฟ้าวเนี่ยโพด กูไปซองเบิ้งเขาขวอยู่ในขั้วกับว่าเห็นบัดได้แต่มันเอาไส้อเมดไปใส่ลาบงัวเขาขวไปหยอดใส่น้ำให้เขาเจ้าน้ำเจ้าเนาเบิดบ้านเบิดเมี่ยงบ่นี่
ครับ
ว่าอีอสมอสขี่สะดอก
คนเฮาก็มีการผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาเลยพี่
สั่งหยอดแม่งองแงงหยอดเย็นเบือนนี่หยอดดีดี
ครับ
บัดเนี้ยเจ้าของแม่งองแงงแตกยะยะอยู่ว่าเป็นลูกปลาลูกคอก หอดย่ำขึ้นยุ่งจังบินแตกเพืองเพืองยุดตัวตัวเพชรเทพนี่แมว
นั่น
มันจางมาเป็นไข่เลือดออกตายเบิดเงี้ยนซ้ำแน่นอน
นั่นแหล้วว่าจังนอนกลางมุงไร
โอ้ยอีอสมอสขี่สันดอก เปิดคักเปิดเนี่ยเปิดอสมกูหัน
เปิดซ้ำไหนเดี๋ยวนี้
ว่ากูพ่อห้อยกูพ่ออยากเต้นความบุญ
เฮ็ดจังไรยังหูจักว่าห้อยอสมอเมา
มันมีหวังสังเกตอยู่หันละ
นั่น
แต่กูใส่บาทย่ำเศร้าสาธุแม่เกิดศาสตร์นี้ศาสตร์นาศาสตร์ใดจะได้เมียอสมได้สนอง
เป็นยังไงบ้างสัน
กูเบิ่งแล้วกูบ่เท่าตายหรอก
ดีตายย้อนยังสัน
ตายย้อนไส้อาเมดนี่แหละ สั่ง โอ้ยอีอสมอสขี่สนอง
เนี่ยเพิ่นก็ยังว่าอย่าเว้าคักนะเจ้าบ่ย่านพี่น้องอสมบ้านนี้เครียดเดี๋ยวนี้
กูจะไปเครียดหาสแตกหยังกูว่าเมียกูพุ่นเมีย สั่ง ว่าเมียเขายังสิไปเครียดอยู่เว้ย
อืม
เครียดแล้วมองเนี่ยกูจะลงไปสีกปากให้เบิ่งเด้อเนี่ย สั่ง นายพูดหรอก พูดอะไรเงี้ยนั่นทั้งหัวทั้งเขี้ยวมากกว่านี่
สิไปยากอีหยังน้ำเล่าทั้งหัวทั้งเขี้ยวหมาก
หัวบ่ได้ก็อื่นอึกหัวอื่นอึกหอดย่ำเศร้าจะหาว่าเจ้าของขี่เป็นเลียดได้ไหมไงเจ้า
อืม
หรือว่าเจ้าของเป็นลิซิดหวงก็จะยากอีกแล้ว เป็นตะนายพูดขัดสิหัวกับค่ายออกก็แน่น่ะมากันเอา
นั่น
สั่ง ไม่เว้ย
นั่นละ มันดีไปอะไรได้พี่แม่เราไปเฮ็ดน้ำบานน้ำเมืองเขาหยอดแม่งยังให้พี่น้องจังสันมันก็มีค่าตอบแทนมีเงินเดือนเงินดาวผู้กันตัวอสมออะไร
อย่าฟ้าเอาเงินยักบาทคนเป็นร่างสังหรณ์แต่เว้นเว้นบุญละ
อะ ก็บอกหวานเอารถ
ขอบคุณครับคุณแม่โอ้ยนอนอยู่ดีมีแห้งได้อีแม่เลย
ครับ
อืมก่อนซ่อนได้ผู้ให้ก็ได้เงินน้ำเขาฮะน่ะ เดี๋ยวนับเบิ่งยักบาทก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ไรมาเลย
ร้อยหกสิบ
ผมก็ได้เศร้าบาทนึงนะมานำกัน
ไม่กู โอ้ยกูก็อยากได้ลืนมึงเนาะ
เอ้า
นี่เด้อหล่าเด้อสมทบทุนอาหารกลางดึก
มันบ่มีดอกมีแต่สมทบทุนอาหารกลางวัน
อาหารกลางวันก็ของเด็กน้อยนักเรียนเนาะ
อืม
ของหมอลำก็อาหารกลางดึกจะน้อยกูก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินตัว สั่งเว้ยบ่เคยพอเคยเห็นเปิดคักเปิดเนี่ยใจมันเป็นทนายว่าหยังก่อ
แม่นเล่าไปยังสัตว์เฮ็ดน้ำบานน้ำเมืองเฮามันก็มีค่าตอบแทนมีเงินเดือนเงินดาวเพื่อกันตัวอสมก็ได้
หกร้อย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 
คดีปานนั้นตัวได้หกร้อย
เนี่ยกู เนี่ยกูว่าหลอดหลายต่อซื้อขี่สู้หมากินกับบ่อิ่มย้อนหรอก
นั่น
สั่งไปพ่อเสียเวียกเสียงานซื่อๆนี่แหละ
ไม่สิไปหาดูถูกมันมานั่นนะเจ้า
เมื่อตาดูถูกแล้วว่าแต่เงินเดือนออกปั๊บปวดน่ะ
ไปยังพุ่น
ขี่รถก็ไปสาหัวอยู่ร้านเสริมสวยในเมี่ยงพุ่นเมีย
ครับ
สั่ง
เราก็มักงามเนาะ
สาเงินเดือนหกร้อยก็ไปสาหัวอยู่ร้านเสริมสวยในเมี่ยง สว่างเงินเดือนเป็นพันมันสิบ่ขี่รถทั่วไปสาหัวอยู่กรุงเทพพุ่นที โอ้ยอสมอสกฉี่
ผู้หญิงเขานี่อยู่คู่ความสวยความงามไม่สิไปหาวายเพิ่นคนว่า
นาย ย่านนั่นปัญญอมผมแดงค่อยไฟมาดิบัดนี้
นั่นแหละครับเพิ่นเอิ้นแฟชั่นไม่ให้หน้าใสขึ้นตัวเบีย
เลี้ยวไปไกลๆคุณนึกว่ามันนกกดหอย
เนาะ
หรือเบื้องหน้าแหล่คือหัวบักหอยนี่
คนหน้าดำ
หลังคมคืองูสิงนี่ไหม เดี๋ยวเบื้องน้ำแปรเลียดแปรคือยังบังเห็บหมานี่ ว่าเข้ากันจักเม็ดเลย โอ้ยอสมอสักฉี่นี่สนอง เดี๋ยวกูเปลี่ยนไม่ยักบาทก่อนไม่กูเป็นดังขาดขาดหายหายจังไรบุ ลาเอาไม่ไม่ยักบาทเนี่ยค่ำผู้ใดอยู่หลังเวที
สั้นเดียว
น้อย บอกเขาไม่ไม่นี่ แลนร้อยแปดสิบองศาเส้นเสียด มึงสิลัดมานี่กับบ่ลัดเนาะมึงมันโค้งมาพี่เนาะ
ความรู้มันหน่อย
โอ้ย เอา
เขาลัดขึ้นมาแพงหรอไปเลี้ยงก็แลไปทางคุณนี่ดิ
เพื่อนนะบ่ เนี่ยกูบ่แต่งมึงก็เหตุ มันกูบอก
เขาหวังดีให้เขาไม่ดีไปนั่นตัว
นายเว้ย
โอ
เคยพ่อเคยเห็นยักเทียดอก
้
ยามนั้นเป็นโกนคิ้วออกขีดคิ้วมาใหม่นี่บ่นี่
ผู้หญิงเข้านี่โกนคิ้วเขียนคิ้วว่าไม่เห็นสีงามกว่าเขาครับ
ขีดคิ้วมาใหม่เห็ดคิ้วโกงก็ขั้นสอนนี่แม่
กระพุ่นนะนะ ไม่ยังยังสิ
คิ้ว หรือบางคนตางอนก็ยังปิ้งปลาหลุดนี่แหละ
อืม
เหลือบางปวดแต่ละเทียวสันรับตาพึบพึบพึบ คนตางวันไพ่หยาไปได้สิบห้าบาทแล้วหลุด โอ้ยว่าสมอสักฉี่สันดอก
สั้นเนาะ
นายพูดเลยเว้ยฮอดเยี่ยมก็เรียกยังไปล้างนาออกบ่นี่
ไม่ได้ขล่างหนาวเดียว
หัวล้างนาออกแล้วคิ้วกับว่าพี่สันตัว
อ้าวภาษาดินสอเขียนเอาถือน้ำมันก็ลบออกหมดตัวเนาะ
เฮ็ดหัวล้านเปิดเกิกอยู่คือภาษีไม่นี่เมีย
อืม
บางจังหนึ่งคือจังจิบโปมย่ำเดียนหานี่แหละ
คน
สั่งฮอดย่ำก็เลี้ยงยังพาผู้เฒ่าไปเต้นอะไรบีกบ่นี่
นั่นล่ะครับโครงการของพระนามอสมออกกำลังกายสุขมือสุขเป็นสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้อง
ส่งกระนุ่งฟิตฟิตเสียกระนุ่งฟิตฟิต
ให้มันซับเหงื่อดีด้วยพี่
เฮ็ดกี่ผัวหอคือเด็กน้อยเป็นสร้างนี่แหละ มึงจังหนึ่งก็ยังขี่กระทางแม่ใครนี่เมีย
อืม
เดี๋ยวบางเต้นไปเต้นมาเต้นมาเต้นไปเฮียเพิ่นยังไงออกหน้าเรียบยำๆก็ลงแสลกไว้นี่
คนหวานคนเมื่อยก็เป็นทั้งสั้นเดียว
โอ้ยอีอสมอสักฉี่สนอง สั่ง
หาแต่แนวขี่ไล่หาแต่ตอนขี่ไล่มาว่าคุณยังเจ้าเคยไปเห็นมาเต้นได้คืออะไรเถอะ
โอ้ยเงียบเขาเรียกกูไปจอบเบิ้งซูเมอร์ละ
กันว่าไปจอบเบิ้งซื้อมือนี่จื้อได้ว่าเต้นท่าได้แนว
โอ้ยแนวใดกูสั่งนี่กูจื้อได้เบิดกูหันน่ะ
เบ้าใส่ง่ายๆว่าแนวใดเจ้าสั่งนี่เจ้าจื้อได้เบิดมานั่นเถอะ
โอ้ยตับ มันด่าแม่กูตาเอากันไหมไหมกูยังจื้อได้อยู่เท่าซูเมอร์นี่เว้ย
มันบ่มีอย่างเดียวดอกเขาย่างไก่เขาย่างไปขึ้นกันม้วนให้พี่หวยครับพี่หวยขามันตัว
มันก็แม่นละพี่หวยขาพี่หวยขาซูเมอร์มีแตาบักหมากับบักคุ้ย บ้านเขาเจ้ากินตำหมักทั่วตำหมักแตงกูนี่กินแต่ตำตับกับตำปอดอยู่หัน
มันละเวอร์ชันใหม่
โอ้ย อีอสมอสักฉี่สนอง สั่ง
โอ้ยเบาอยู่นี่หาแต่ตอนขี้ไล่มาเบาสู้เราให้ให้ขายหน้าขายตาแล้วนะเจ้าก็ได้
นาย
ขันเจ้าว่าเจ้าจื้อได้นี่ถ้าพี่นั่งผ้าพี่น้องบ้านเฮาเต้นนี่เจ้าจื้อได้บ่สุทาวันเถอะ
จื้อได้บัดกูหัน
ขันว่าจื้อได้บ่สุทาร้องเต้นสู้พี่สู้น้องผู้บนมานั่งอยู่หมู่นี่ให้เบิ่งเจ้าบ่ากันนะว่าเมียเจ้าพาพี่น้องบ้านเฮาเต้นอาราบิกเต้นท่าได้แนว
เต้นแบบเมียกูพาผู้เฒ่าเต้นแม่นบ่
แม่น
หาตีขึ้นกว้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ กูไปยังจังสิจื้อบ่ได้ บัดหอดย่ามขึ้นมันคือบ่แปดเก้าสิบให้กูเนี่ย โอ้ยอีอสมอสักขี่
มันบ่มีจะเถื่อดอกทาอย่างสีมาให้ขี้ไล่ปะนี่
มันมีจะได้กูจื้อได้อยู่อ่ะ
กันมันใจไว้จึงได้เห็นมาเต็มสองตายนี่ลงเต็มบางไม่ยังหลอกวะเรา
เอาไหมแม่นบ่
แม่นละ
มันสิคือเก่าบ่เหรอ
มีจากน้ำหัวเอาเต้นมาอีกรอบนึงแล้วกัน
อาจี้ขึ้นกว้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนั่นน่ะ กูไปยังจังสิจื้อบ่ได้ หัวไปส่วนเกี่ยวเขารับจ้างไว้สันโอ้ยบ่ได้ไปดอกเท่าคอยค่าประชุม
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาตรงของสมอ
ประชุมหาพ่อหาแม่มันยังก็ดอกกระเดีย
ประชุมกลุ่มอสมพัฒนาหมู่บ้านครับ
เอาเงินกูไปเติมน้ำมันมอไซค์สามสิบบาทเป็นบ่ล่ะ
อืม
ไปประชุมกลับมายังมาลักเอาเงินกูไปซื้อตำซั่วซูโม่กินเสยเหมือน กูไปรับจ้างมาเมียเมียไหม
ไปเฮ็ดจังไหนยังหัวจังว่ามีอะไรกันไปซื้อตำซั่วเลยนี่
ไม่ไปเบิ้งหมองไทยมีแต่ตอนหมกหุ้งกับตอนข้าวปุ้นนี่แหล้ว
ไม่นะ
หัวหมกหอยเชอรี่กับตอนน้องไม่เพชรโคโลเคเลอยู่พุ่น โอ้ยอสมอสักฉี่สนอง สั่งบ้านกูจังตั้งสุขศาลาขึ้นมาไหมนี่บัด
นั่นแหละเอาเรื่องความสะดวกให้พี่น้องบ้านเฮาบ่ได้เจ็บเป็นอินป่วยหน่อยๆบ่ต้องเรียนไปโรงพยาบาลยาก
ใครหน่อยๆยาพาราเนี่ยก็ไปเบิกอยุหัน
แม่นครับ
ปวดแข้งปวดขายานวดก็ไปเบิกอยุหัน
เดือกต้องเนี่ย
ไทยบ้านมาเบิกยานวดหลอดเดียวให้เขาเทละซี่หลอด
ญาติเพิ่นบ่เศร้าถึงให้หลาย
ย่านไม่ได้นาได้ตาหันเลย บัดผัวเจ้าของขาเช่นตายสำเนียมึงอยากสกลกสดล้นไหลเสียตัว
เว้าต้องเว้าเจ้าเคยไปเอาจักเทือไปเบิกจักเทืออยู่บ่ยานวดอยู่สุขศาลา
โอ้ยน้อง เมียกูเป็นประธานคักๆแปลวโลดยุดสุขศาลาเป็นหลอดดอกคนว่า
ครับผมธรรมดายานวดเป็นหลอดนะครับพี่น้อง
กูไปพอดหลอดนึงย้อนบีบใส่ขาเป็ดมือคุบปุบโลด
อืม
ถกมือออกกับบ่ได้ปะนี่
มันเป็นยังจะทกออกบ่ได้
ถูกกาวตาสร้างเนาะ
โอ้ยเนาะ
กูว่าอยู่ยานวดเมียนไหนคือมีง่วงกับมีง่าสินี่
อืม
นี่เพียงกูบ่ลงเอาหยอดตาหัน
เขาไปเอาอีหยังนี่กะสีบ่อ่านเมืองฉลากจักหน่อยที่เจ้านี่มันใหญ่พอแห้งแล้ว
ไงก็ไปหยังกูไงซื่อๆกูบ่หูจักคว่ำเนาะ เด็กน้อยผิดกันกับกูหมู่บ้านกูก็น้ำตีหอดเฮียนผู้นี้กู ศูนย์ขึ้นมาคักๆหมากูก็กัดดิหัน
เออ หูจักอยู่ว่าปีนี้ทางหัวหน้าผู้นำทีมงานของเฮานี่เพิ่นได้เปลี่ยนรูปแบบผลงานการแสดงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขึ้นมาใหม่